อืมเหยียบจำนี่คือสิมีแห้งเนาะต้องใส่ <laughs> ย่างไปนี่เหยียบไปนี่ป้าดปลั๊กไฟซื้อมาให้อันนี้ เออไว้ใช้ เห็นปลั๊กไฟให้เจ้าแต่ก็เลยซื้อมาไว้ให้จ้ะห้าเมตรสาย ซื้อให้พอสร้างรถเพิ่นนำของเพิ่นตาย บ่แล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่น ว่ามื้อเช้านี่ก็สิมาซ่าเพื่อสิไปซื้อเอาอุปกรณ์มัน คันสิให้ซื้อก่อนเขาบ่จักจักแม่นซื้อตัวใดอันนี้ไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปหาตามดงตามป่า น้ำฝนออกมาได้สีเขียวทำยอดผักคอนแคนดอกผักคอนแคน สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพ่อกันอีกแล้ว กับซ่องแม่บุญมา พ่อกันมานี่กะทางสร้างเพิ่นกำลังสิอ่า ต่อสายไฟเดี๋ยวสิเข้าไปอัปเดตเบิ่งน้ำกัน ว่ามื้อนี้สิแล้วบ่มื้อนี้เนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะ อ่าขอมขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดแล้วก็ขอบใจทั้งเอื้อยที่ไว้วางใจเนาะ อ่าสำเร็จไปแล้วก็ต่อฟืนต่อไฟเข้าพี่น้องเอ้ย อ่าหลังจากนั้นก็หามื้องามยามดีเนาะให้ทั้งน้องเพิ่น อ่าเฮือนซานแล้วก็ได้ขึ้นอยู่เฮือนซานใหม่ อ่าจังใดก็ลุ้นไปนำกันมื้อนี้แล้วบ่เพิ่นต่อสายไฟมื้อนี้มีลมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ลมคือเก่า สองมื้อแล้ว ลางมื้อก็ลมลางมื้อก็บ่ลม โอ้นะโอ้เธอ เอาเอาเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งพร้อมกันทางในพู้น ยังเฮ็ดหยังอะนะ หึ เฮ็ดหยัง
สวัสดี
สบายดีเป็นหยัง
บุญเนาะ
คุณว่าแต่อันนี้ เปลี่ยนแต่พี่น้องเอ้ยนี่พันห้าร้อยบาท สามแตกไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นกัน เข้าไปพร้อมกันพี่น้องมื้อนี้อากาศลม ลมๆหนาวๆวันนี้ขี้ฝุ่นขี้ดิน ปิวไป เด้อสบายดี อุปกรณ์นี่น้องเอ้ยพี่ อ่า มามาบัดนี้แล้วบ่เด้มื้อนี้ ไป บ่ บ่แล้วดอกมื้ออื่นเนาะ เออโอ้ไปติดข้างนี่ข้างนี่ติดบ่ได้มันจ่อประตูพี่น้อง ก็ได้ ติดข้างนี่แหละ เบิ่งไว้เด้อต้องใส่เด้อพอได้จื้อเด้อ
โอ้ยสงสัยเราเป็นอยู่แล้วเหรอวะ
อืมแม่นบ่ คันเป็นนี่สิบ่จ้างบ่สร้างได้นี่
แล้วเราเดินเป็นอยู่
เดินย่างซื่อมจ้ะ เดินเป็นแต่บ่งามบ่ อืม พอได้แต่แก้คัดแก้ข้าวซื่อแหละ คันสิให้เฮ็ดอดีก็บ่อันนั้นดอก อืมบ่คือสร้างได้อืม
สิหางามเนาะ ผมสิหางามต้องใช้เนาะใช้ได้เลยพอ
อืม <laughs> เฮ็ดได้อยู่ดึงปรุงปรุงป้วยข่อยก็เฮ็ดได้คือกันดึงมาใส่กันแต่บ่ฮู้ว่ามันสิออกมา รูปทรงใด อืม ผู้ชายนี่เพิ่นก็ต่อใส่เองเพิ่นนะ อืม เออแล้วจอดเอง อันนี้มันยังมันซะโอ้มันกวบนี่
บอกตอนนี้บอกลอย
อืมบล็อกอันนี้ นี่ไฟนอกไฟใน อืมเหยียบจำนี่คือสิมีแห้งเนาะต้องใส่ <laughs> ย่างไปนี่เหยียบไปนี่ป้าด ปลั๊กไฟซื้อมาให้อันนี้ อ่าไว้ใช้ เห็นปลั๊กไฟเจ้าจะก็เลยซื้อมาไว้ให้จ้ะห้าเมตรสาย ซื้อให้พอสร้างรถเพิ่นนำของเพิ่นตาย วันนี้เดินเดียววันนี้ มาผู้เดียวแล้ว ต้มแล้วแล้วแล้วทรายเลย บ่ได้หาแนวมาอ้อมไว้เด้อเป็นบล็อกเป็นหยังมาอ้อมไว้ยังบ่เจิน เข้าไปเบิ่งกัน <coughs> ในห้องหนึ่งนอกพุ่นข้างหนึ่ง เพื่อ พาเข้ามาทางในแห้งคัก สะอาดสะอ้าน อีกตัวหนึ่งก็สิให้เพิ่นนั้น อ่าไว้ไว้อยู่นี่บ่ อันนั้นว่าเพื่อลงห้องน้ำห้องใน หรือว่าสิเมียนนี่บ่เพื่อมีตู้หยอกตู้เย็น ตู้เย็นก็ไว้ข้างพี่ละพี่สำบาย ไปย่างมาเบิ่งทางก่อสร้างก่อน คักปานยังบาน อันนี้ก็ไว้ใกล้หัวเจ้าของแท้บัดมาว่าสิว่า อวยมามีแห้งยาวแล้ว บอกคนเมื่อต่อไฟให้เฮานะเพื่อนเฮา ประตูห้องน้ำเฮามันประตำแล้วเข้าไป <laughs> แล้วจนหงายหลัง ต้นสารนี่ก็มันก็ต่อเดินลงมา พอแล้วบ่แล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่น ว่ามื้อเช้านี่ก็สิมาซ่าเพื่อสิไปซื้อเอาอุปกรณ์มัน คันสิให้ซื้อก่อนเขาบ่จักจักแม่นซื้อตัวใด ในรถเพิ่นก็เลยลงไปซื้อเอาเองเพิ่นว่าอันใดอันใดแน่ ต้องมีสว่านอิหยัง ใส่กระดานใส่กระดานใหญ่ตัวนึง คือทางเฮือนนี่มีอันตัดไฟเนาะต้องใส่เนาะ เออใครอยู่ กระดานทั้งเฮือนเจ้าน่ะเปลี่ยนแล้วบ่ข่อยเบิ่งตะกี้น่ะ ฟ้าอันนั้นแหละไฟใหม่เฮือน จักให้เออสั่นล่ะ พอได้ยืนให้เพิ่นเพิ่นมาผู้เดียว
แล้วมีดบ่เนาะ
มีดทั้งซ้ายไปเอามีด
กินมัน
อืม มา เบิ่งปลั๊กไฟมาให้ท้องใส่คักเด้ แพงเติบได้นี่ หก หกสิบแปดพัน เครื่องสร้างเพิ่นตัวนึง นี่เป็นบล็อกเป็นหยังเพิ่นเนาะเพิ่นรู้จักซื้อเฮาหรือบ่ฮู้ว่า จักอันใดเป็นอันใดเด้อว่าเลือกเอาเองโลด ซื้อสายไฟตัวนี้เพิ่มแน่ก็นั่นย่านมันบ่พอ ก็ตัวนั้นย่านบ่พอ ปะลงไปทางล่างก่อน ซื้อก็นี่ ย่านบ่พอก็เลยเอาตัวนั้นมาเพิ่มอีก ให้ทั้งใส่ซอยพอสร้างก่อนจักหน่อยสิมาเบิ่งใหม่อีก ให้เบิ่งทั้งน้ำฝนกัน น้ำฝนเฮ็ดกินอยู่พี่น้อง ตอนนี้ทั้งให้ทั้งพอสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกกัน ว่าไกลไกลไกล อืมไก่ไก่ เอ้ยบ บัดไก่อันนี่คือหลายแท้บัดไก่ขี้ต้มนี่คือบ่มี อืมไผเอามาขี้หอยมานี่
ไว้
แควบ่นี่
แม่
โอ้แกงใส่ผักขี้เหล็กเด้เนาะน่ะ โอ้ล่ะ
ไปบุญกับแม่ไปคนนี้แหละ
อ๋อ
แล้วสบาย
เด้อสบายดี ไปแล้วแหละ
บ่ลูกอันนี้ยังน้ำตัวนี้เอา
อืมนี่น้ำตัวนั้นมันเหม็นกุย อืมมันฟดแล้วจังใส่ มีข้าวเบื่อยานางอยู่บ่ล่ะ
นี่
ปลาแดก
ตามแล้วอย่านะ
อ๋อปลาแดกก็เอาตัวแม่ซื้อเนี่ยใส่มันจังนัวแน่ ใส่แล้วบ่หมกเผ็ด
ไปแล้ว
อืม อย่าถือกินปลาแดกแล้วก็อยากกินมะขามมะม่วงแล้วบัดนี้ อืม โอ้ไก่น้ำเพื่อนนี่บ่
บ่ ใจมัน
ไก่แม่ลูกอ่อนนี่นะ
มันใจไม่รู้ สองโต
เออ มีตู้ไปทางใดอีกล่ะ
ไปเล่น
ได้เล่น
เลย
มันฟดแต่เจ้าใส่ไว้เด้อพักอันนะล่างนะบ่ อันนี้แม่เด็ดอ่ะ นี่
โดยนะ
มันฟดได้ใส่รถ เพราะว่ามันก็อยากนานเปื่อยอยู่ได้ มันฟดก่อน ไปล้างก่อน มาใส่รถล้างแล้วมาใส่รถ แกงอ้อมกระดูกหมูใส่เสื้อ อ้อมกระดูกหมูใส่หวายแน่ดอกผักคอนแคนพี่น้องผู้ลางคนเพิ่นก็สิบ่ฮู้ ถ้าคนบ้านนอกของนาคือสะบุญนี่ก็ฮู้ว่าผักขอนแคนคือหยังเพราะว่าแต่คราวไอ้ สิบปีขึ้นหลังเนาะสะบุญก็เคยเข้าไปดงไปหาไปหาเก็บผักคอนแคนเก็บสารเก็บตาวเข้าดงพี่น้องเอ้ย สะบุญก็หาก็บ่ได้เข้าทอนเฮ็ดช่อง YouTube นี่ละมีแต่มาแบบนี้แต่ก่อนนี่ไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปหาตามดงตามป่า น้ำฝนคนบ้านนอกอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ผักคอนแคนหรือว่าเอิ้นบ่คือกันบ่
จักคือว่าบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นมันเป็นยอดไดมันอยู่น้ำป่าเด้มันเป็นยอด
ก็อาจสิมีค่ะแต่ว่าบ่รู้จัก
บ่เคยกิน
แม่น
แสดงว่าได้หลายแถวนี้เพิ่นกินบ่เป็นอยู่บ้านแม่ปงน้ำก็บ่ทัน อันนี้นี่แม่ซื้อเซโนเนี่ยเพิ่นก็เด็ดมาแต่ทางเหนือพู้นเพิ่นว่า
โดย
โอ้ถ้าแม่ไปเห็นแม่ปวดคือหยังนี่หาดอกอันนี้ฮะ ช่วงนี้มันกำลังปงดอก
อืม
ตรงนี้ฮะ ปงดอกแล้วมันมีหมากอีกได้เป็นดอกแล้วก็เป็นหมากอีก หมากมันก็แซ่บ แกงมันสิออกหวานๆออมใส่ตาวใส่หวาย เคยบ่เคยไปหาบ่ตาว
เคย
นั่นล่ะ
เคยไปหาอยู่
พวกตาวพวกซาน
ถ้าเตารู้ โดยรู้จักอัน
จ้านเจ้าไปหาช่วงเดือนหกยอดผักขนแคนมันสิปง มันเถื่อกระตาวมันเกิดนี่เฮาไปมันสิเป็นป่ามันสิเป็นยอด แม่สิไปแพทย์ซะนี่ใดวะมันเป็นยอดคล้ายๆเจ้ากกเจ้าฮู้บ่กกวาสนาเจ้าฮู้บ่ ต้นวาสนาที่เพิ่นปลูกน้ำเพื่อนน้ำซานนั่นเด้
โอ้ฮู้อยู่
นั่นล่ะใบมันสิคล้ายๆนั่นแหละแต่ว่ายอดมันสิประมาณส่ำโปมือ มันสิเป็นไปซั่นใดมันสิหักแล้วก็มาปอกเอา
โดย
เคยเคยปอกยอดเอื้องอยู่บ่ฮู้บ่
เคยปะเคย
ใช่ละมันก็คล้ายๆกันแหละแต่ว่าตัวนั้นมันสิแซ่บกว่ายอดเอื้อง
เออ
ยอดเอื้องมันสิเมือก
โดยโดย
เอาใส่ ตก โอ้บัดนี้ เอาใส่ใส่ระบบปลาปลาแดะปลาเด้อ
ยัง
อืมเอาไปใส่บัดนี้ อืม อืม น้ำบ่หลายบ่เฮ้ย
บ่
ปาดมังเด่นลงแน่ให้มันมีสีสัน อืม อืม โอ้ก็เราเมื่อยน้ำไก่ตัวนี้
คือซี่ดิ
เดี๋ยวพี่น้องออกมาได้สีเขียวทำยอดผักคอนแคนดอกผักคอนแคน อืมหอมกุ้มกุ้มบาดนี่
นี่ไปให้มันมัน
อืม มันพออี เอามาใส่ได้ไหมหมักเด่นนะจะนั้นมันบ่เปื่อยเด้ อืมน้องได้กินได้บัดนี้ อ่า อืมอืม ใส่ลายแซ่บลายใส่ลายล้นลายใส่หน่อยล้นหน่อยขม เอาเอาลงวายบัดนี้พี่อีตูอีตังมาใส่บัดนี้ อาหารเที่ยงนี่น้องเอ้ย ต้มให้มันน้ำขมมันออกก่อนจักหน่อย อืม อืม ที่เราพอสร้างรถแล้วมากินนะนี่แหละ อืม เฮ้ยตูจะก้อนผักบัวบัดสิปงยังพึกลง ขายวัดระบ่มะขาม ก็บ่จงไว้เฮ็ดมะขามเปียกกิน
เล็มเอาคน
อืม บ่ได้เฮาเฮ็ดกินมะขามเปียกนี่มันสิแซ่บ โอ้โหมาเด้อบัดนี้เอาเอาเอา ชองเมืองพอสร้างก่อน
เริ่มมีกินแล้ว
เออมันกินหอมนะได้ อืมปู ห้องน้ำก็งามบัดนี้พูเด้อผู้ อ่าพี่น้องเอ้ยนี่นะยามเฮาทาสิมันก็งามเด้นี่ นะ คันเฮาได้กันนี่โอ้สุดยอดเด้นี่ อ่าเอาเอามาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อ อ่าตอนนี้ก็เบิ่งทั้งไอ้สร้างเรา กำลังอ่า กระดานพี่น้องเอ้ย เบิ่งกัน อืม อืมสะอึกสะอึก
nó cái gì quên nó tụi mày thì gọi là
อืม
giờ mình giờ người không.
มืดตึ๊บ ว่าง ที่แล้วพี่น้องเอาฟืนเอาไฟเขาก็ เอาก็ให้ค่ามือเพิ่นก็ ล้านหนึงคันให้ทองใสเฮ็ดก็บ่ได้ คันสิให้เฮ็ดอะไรก็บ่มีเครื่องไม้เครื่องมือ บ่เป็นอีก เนี่ยในเพิ่นบัดนี้เออจั่งซี้ล่ะพอได้เงินให้ ดึงดึงมา จับระวัง คืนมาเปิดไฟหุ่งจั๊วได้นะทองใส
เอา เอาบุกมันเนาะเขียวๆนะ มีกล่องเขียวๆกล่องนะ อ่ะ
ได้ป่ะ
บอ
เด้เออนั่นล่ะเขียว
แม่นละ
สีเขียว
ๆเห็นสิวแล้วว่าบ่แม่นเขียวติทองใส
สีเขียว
สีสิวทองใสวะ <laughs> โอ้เพิ่นตอกนี่ใส่
กิ๊บ
เพิ่นเพิ่นเอิ้นหยังจักอยู่บ่ เอาทองใส
ฮะ
เพิ่นเอิ้นหยัง
นี่ก็ได้ หัวไว้ เก็บตะกั่วไว้
ฮะ จักอยู่บ่ชื่ออันนี้ใด
เดี๋ยวก็ลืมนะ
ลืมแหน่
ไม่เคยเคยแล้วมาใส่เคยคายนะหลุมนี่นะ
ความจำบ่ดีทองใสนี่
เคยคายอยู่เนี่ยมันเคยใช่
ต้อง ต้องกินปลาได้หลายเด้อ แม่ว่าแม่ขี้ลืมอยู่เจ้ายังบ่สู่เจ้า
เคยขายบ่ทางไทย
เนี่ยอยู่ไทยเคยขายมัน
เคยขายวะ
ไปครับทำงานอยู่ไทยเนี่ยไปไปโรงงานเนี่ยขายพออะไรดอกชวานพอ
แต่แล้วบัดกลับเข้าไปอีกวันนี้เพิ่นบ่รับและลืมหมดหลายชื่ออุปกรณ์ก็ได้ เพิ่น
ว่าแล้วก็
เพิ่นเอิ้นหยังซะตัวนี้ เพิ่นเอิ้นหยังตัวในมือเจ้านี่
วิทย์มันนู่น วิทย์มันต้องใส่
อ่าได้ยินบ่พ่อสร้างบอกฮะอ่า
นี่นี่
อ่า
เออจะยังมาที่จากชื่อ
แสดงว่า
ยังมาคิด
แสดงว่าไปขายเครื่องนี่ย่านนั้นลูกค้าหาเอาเองอยู่
แบบว่าจำเอาเลยนะแต่ก่อนก็เป็นต้องแบบเป็นชื่อเราแบบว่า
เออ
จำเอาแล้วแต่ก่อนเคยเคยจับตัวใดเขาสั่งแบบใดได้เขาก็จำเอานะ
แต่ข้าเป็นวัยรุ่นบ่
ตอนอยู่ไทยนะ
แล้วจังว่าได้เมียแล้วบ่ตอนนั้นนะ
ตอนนั้นก็ แต่เมียไปตอนเป็นเมียไปหากันอยู่อยู่โรงงานตอนนั้นแหละ
ตัวที่ขายของนี่
เลย
อืมคันว่าไปไปขายอีกวันนี้สิจื้อได้อยู่บ่บัดนี้
ก็ต้องใส่ได้
ฟ้า
เวลา
แล้วอยู่อยู่ต้นน้ำเพิ่นน่ะก็หลายปีเติบแล้วนะ
หลายปียังว่าลืมอยู่ <coughs> โอ้ยเนาะทองใสเอ้ย
เออ
ถ้าว่าเฮาได้เคยขายเคยฮู้ชื่อนี่ลืมบ่เป็นดอก
หลายปีแล้วมา
เออบ่จักอันนี้นะผมว่าตอนข่อยไปขายขายยังอยู่ตลาดอันอันเนี้ย
อืม
ไม่ใช่ว่าน็อตแท็ก เอาเอาของมันอันนี้แล้วแต่
อ่า
คือขายเครื่องสดในตลาดนะบริจาคซื้อมันเขารู้สิเอาอันนั้นเอาอันนี้อยากสิเอาอยากให้เพิ่น
บ่จักว่า
ฮะ
มืดตึ๊บ
จักมายังเพิ่นบ้านเอาห้องนิดนึงเขาเพิ่นห้องนิดนึงเนาะ
โตะ ห้องบ่คือกันเนาะ
ต้องการเดียว
ก็
แม่
สร้างนั่นก็ เพิ่นแล้วจนจนจำได้จำรหัสมีบอกเป็นฮอตแท็กเอ้ยมันหัวใจเรามีรหัสเนาะแท็กนะ
อืม
เป็นรหัสเด้ฮอตแท็กนะพวกมัสวาพวกมาแต่วันนั้นว่ามีรหัสพวกนั้นของจีน
ไปแบบ ไปส่งของเขาในในรถ
รหัสหนึ่งถ่ายหนึ่งถ่ายสองแล้วมีของจีนนะมีรหัสแต่ของไทยเนี่ยเสร็จแล้วถามมีรหัส มีกล่องเนาะ
เดี๋ยวนี้มืดตึ๊บเดี๋ยวนี้ติ
นั่นก็หลายได้ทำงานเนี่ยสื่อมาหลายอย่างขายทุกที่ทุกอย่างมีในในขายหมด แค่นั้น
ขายหมดแล้วบัดไปเดี๋ยวนี้ว่าบ่จื้อ จื้ออยู่บ่ซะ ฮะ
ก็เรื่องก็ยังหลายอย่างก็
หา ลืมหมดแล้วว่ะโอ้ยบ่ได้เรื่อง
มี ว่า ก็ผมจำได้ก็ได้แล้วผม ผมจำได้ก็
ไป ไปสมัครอีกมื้อนี้เฒ่าแก่ถามว่าอันนี้ยังท้องใสก็บ่จื้อ ว่าท้องใสเอ้ยบ่รับแล้ว
แต่จะไล่ถ้ามีบ้านยังกันเดี๋ยวเดี๋ยวไปข้างนอกน้ำมูครับไปส่งไปส่งเนี่ยไปทำแถวถ้ามันส่งยังไง
อ่า อ่านี่บ่เพิ่นหา
นี่ก็ดังแล้วซื้อบัตรก็มี
อืม เอออัน เรื่องผลหันครับคืออย่างนี้เอาเอาจังใดกา หาก็ได้อันเดียวสิเที่ยงเลยติ
ด้านนี้ ยันมันตุ้มหลังบริหารไปแล้ว
เออ
เป็นหกร้อยก็ได้
ได้ว่าหาก็ได้อันเดียวแหละวะเที่ยงเลยนะ เอาก็เดินเดียวเพื่อสิเดินทราย นะ อันใดกันอยากเข้าก็บอกเด้ออาหารกระสุกแล้วได้ อ่าตอนนี้ให้เพิ่นพากันเฮ็ดกันทั้งให้รถกับทั้งใส่ซอยพอได้ ซอยแล้ว จับนั่นจับนี่ล่ะถ้าบ่ช่วยเราผู้เดียวแล้วก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลง พอได้ยืนให้ อ่าอันนี้เพิ่นลำเบิ่ง
ว้า อย่าง
บ่ซื้อ
ไอ้ซื้อ
มันหยังเป็นได
มันซื้อมันยังเนาะผมต้องรีบอ่ะ
อืมเป็นหยังดอกมันเป็นหยังทั้งใส่
ว่ามันเป็นแบบนี้มาหนึ่งนะมันยัง
อืม
ซื้อคือว่า
มันเอียงหน่อยนึง
เออ
วันนี้อยู่เทิงก็ว่าซื้อ
กระดานมันเมาข้าง มันก็เลยบ่ซื่อ
มันยังดอกแค่นี้คนธรรมดา
โอ้สายมันบ่
เออใช่
นี่
เออ
นี่แหละ
โอ้ยามันดอกเป็นหยังดอกเฮาได้เจาะแล้ว เออ
คือว่าแน่อยู่เทิงหรือว่านั่ง
เออก็โอเคอยู่หั่นเด้งามอยู่ เออ
มันก็เอาก็คนไปหาเสื้อผ้าอย่างนี้เดียว
ประมาณนิ้วนึง
คนหาเสื้อผ้าอยู่เรื่อยเนี่ย
มีคนหาใช่บ่
คนหาเสื้อผ้าแล้ว
เพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นก็ติดหม้องนี้แล้วเพิ่นก็สิต่อเข้าในห้อง สายฟืนสายไฟ อีกตัวหนึงก็สิติดอยู่ข้างนี้ไว้ท้องใสตั้งตู้เย็น เพื่อมีตู้เหยาะตู้เย็นนี่แหละติดพัดตามฝานี่ตู้เย็นกับบ่นี่แหละนี่ฉันสิใส่อีกนึงเพื่อเจ้ามีตู้เย็น
เอ๊ะมาแจก
นี่
หืมนั่นแหละอืมเพื่ออะไรนี่
เอามาเจ๊ครับนี่ตัวนี้ตั้งตรงนี้แล้วมันมอประตูโพด
จะอยากตู้เย็น
เอาเข่าแล้วนี่ก็ได้
อ่า
ไกลๆเพื่อมีตู้เย็น
อ่า
ตั้งไว้นี้นี่
นี่แหละพนัง
แต่มันมอโพด
โอ้ว่าไรได้ท้องใสขายมันปีหน้าก็ได้แล้วตู้เย็น
เออขายมันก็ได้
ขายทานนี่ก็ได้แล้วนี่เตาขวดแล้วเลยเพื่อนแล้วเราไปเผาเด้อวันนี้สิมาขอเมื่อใช้
ก็ ก็ถ้าเพิ่นสิเขาเต็มก็ใช้เวลานะเพิ่นสิตัดไปย่างอีกใหม่ก็
ใช้เวลาอีกแล้ว
ต้องใช้เวลาเครื่องมือก็มีแต่เงา
ใช้เครื่องมือบ่มีคือเขา
ให้เมียซื้อเดือยให้เด้อคนรักเดือยเรา
เรื่อย เรื่อยก็ เรื่อยก็เป็นแบบไม้น้อยไม่ใหญ่แบบว่า
เออ
ไม่ใหญ่ก็บ่ได้
คือบ่ส่วนหมู่ผู้เขามีจักนะเฮ็ดนำกัน คือพอตู้นี่
เฮาก็เฮ็ด เฮ็ดมันก็
ฮะ
กินหลายกว่าเฮ็ดมันก็เฮ็ดของเขาล่ะ
คิดไว้ก็เหตุ
กินหลายกูเฮ็ดกินหยัง
ฮะ
กินข้าวก็ให้เขากินกินมะขามก็ให้เขากิน
เขาเฮ็ดให้เฮาได้เงินก่อนอย่างเดียว
อืมอยากได้เงินก่อนอย่างเดียวแล้ววะ
จ้างคนให้ได้เงินก่อน งานเฮ็ดแล้วซ้ำบัดนี้
อืม อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดสำหรับคลิปนี้สบุญจบก่อนเดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละคลิปนี้ขอบมกขอบใจทุกคนเด้อทุกกำลังใจเนาะ
ให้เจ้าจ้าง ให้เงินก่อนแล้วบัดนี้งานบ่ทันแล้วซ้ำว่า
อ่ะไปแล้วพี่น้องเอ้ยพ้อกันในคลิปหน้าสำบายดี